นางเอกคนสุดท้ายของอ๋อมอรรคพันธ์ แพรวเฌอมาวีร์ เปิดใจถึงพระเอกผู้ล่วงลับ หลังเดินทางมาร่วมงานสวดพระอภิธรรมคืนที่ห้า ซึ่งเป็นคืนสุดท้าย เรียกว่างานนี้ดารานักแสดงยังคงทยอย เดินทางมาร่วมงานศพสวดพระอภิธรรมของหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์กันคับคั่ง นางเอกคนสวยคนสุดท้ายที่ได้ร่วมงานกับพระเอกอ๋อมอรรคพันธ์อย่างสาวแพรวเฌอมาวีร์ก็ได้เดินทางมาร่วมงานศพด้วยเช่นกัน พร้อมกับเปิดใจต่อสื่อมวลชนว่า ตอนนั้นถ่ายละครใกล้ปิดกล้อง ละครเริ่มออนแอร์ไปตอนแรกแล้ว เอาจริงๆ เราเป็นคนกลุ่มแรกๆที่รู้ แต่ตอนนั้นเราคุยกันภายในกอง ก็ตกลงกันว่าเราจะไม่มีใครพูดเรื่องนี้ออกไป ก็โชคดีที่ตอนนั้นมีพี่บิ๊กเอ็มมารับบทเป็นพระเอกต่อจากพี่อ๋อม ก็ทำงานต่อให้จบ ยอมรับว่าตกใจมากตอนที่ได้ร่วมงานกันดีมากๆเลยค่ะ เอาจริงๆ แพรวเป็นเด็กโพลิพัทมาก่อนกับพี่อ๋อม และในละครเรื่องแรกในชีวิตของแพรว พี่อ๋อมก็เป็นพระเอกเรื่องนั้นที่แพรวเล่น และแพรวก็เป็นนางรอง ประกบกับพี่อ๋อมด้วย คือตอนนั้นแพรวยังประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีเอง น้ำตาจะไหลเหมือนใจหาย เพราะเราโตมากับเขาตอนที่เรายังไม่เข้าโพลิพัท แพรวชอบพี่อ๋อมมาจากละครพระจันทร์ลายพยัคฆ์กรี๊ดเป็น เอฟ ซี เลยค่ะ และก็อยากจะบอกพี่อ๋อมว่าวันนั้นที่หนูส่งของกินไปให้ หนูขอโทษนะที่หนูสั่งเนื้อวัวไป หนูไม่รู้จริงๆว่าพี่ไม่กินเนื้อวัว รู้สึกผิดมาก แล้วพี่ พี อาร์ ก็มาบอกทีหลัง ถ้ารู้ว่าจะเป็นการส่งของกินให้ครั้งสุดท้าย หนูก็จะส่งของที่พี่ชอบไปให้ค่ะ ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับคนอย่างพี่อ๋อม และยินดีที่ได้มีประสบการณ์ที่ได้เป็นนางเอกของพี่อ๋อมอีกครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ นั่นก็คือการเปิดใจของสาวแพรวเฌอมาวีร์ นางเอกคนสุดท้ายของอ๋อมอรรคพันธ์ จากละครเรื่องเสือสั่งฟ้าสามหรือสัจจะในชุมโจรนั่นเองค่ะ